Kanokwan Yeamwong ชื่อเล่นป่านค่ะ อายุ 22 ปี จบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกเซรามิกค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คือส่วนตัวจะสนใจพวก งานที่เป็นเซรามิก เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองก็เรียนเซรามิกมาด้วย มันมีเทคนิคอะไรเยอะแยะที่แบบให้ทดลองทั้งเคลือบทั้งอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากก็จะชอบน่ารักน่ารักเป็นจะชอบทำแบบจุกจิกเล็กๆอะไรเงี้ย เป็นเหมือนของที่ระลึกหรือเป็นของสะสมอย่างนี้ค่ะ กับจะสนใจพวกงานภาพถ่ายด้วย เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบ เป็นการบันทึกเรื่องราวในช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอย่างคือจะชอบให้คนดูมีส่วนร่วม เพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นป่านเองอ่ะ ป่านก็จะชอบ แบบงานที่มันได้เล่นด้วยอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันจะดูน่าสนใจแล้วก็ดึงดูด เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเหมือน มันเป็นช่วงที่แบบว่าโครงการมันเข้ามาในช่วงที่เกิดเหตุการณ์โรคระบาดพอดี แล้วเราก็รู้สึกมันแบบว่าน่าเก็บภาพเหตุการณ์นี้ไว้เนาะอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่มีมาแล้วหรือว่ามันอาจจะ กลับมาอีกก็ได้อะไรเงี้ย แต่มันก็เหมือนแบบว่าได้บันทึกว่าเออนี่คือเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ เรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตวุ่นวายมากๆอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นเรื่องที่สนใจว่าอยากจะทำงานที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในปัจจุบันเพื่อที่จะสะท้อน ในอนาคตว่าเอ้ยอดีตที่ผ่านมาอะไรที่แบบ ผ่านมาไม่นานอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันส่งผลอะไรกับอนาคตเรา มันมีผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าเป็นเรื่องที่หยิบมาคือมันเป็นเรื่องของเหตุการณ์ในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบ เรารู้สึกเฟลในหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าจะเป็นทั้งการเมืองทั้งอะไรต่างๆที่เราก็เห็นได้ชัดอะว่ามันแบบก็มีผลกระทบแล้วเราก็รู้สึก ผิดหวังแล้วรู้สึกเฟลกับ รัฐบาลอะไรเงี้ย เหมือน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะคืออะไรที่แบบว่า ถ้าเราเล่นกับมันแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเฟลที่สุดอะเราก็เลยนึกถึงตู้กาชาปองซึ่งเราก็เป็นคนที่ชอบเล่นตู้หยอดเหรียญด้วยอยู่แล้วพวกตู้กาชาปองเนี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันคือการเสี่ยงดวงที่เราต้องลุ้นและเราต้องคาดหวังกับมันว่าเราจะได้อะไร สำหรับป่านคือป่านรู้สึกว่า คือเหมือนมันเป็นโครงการแรกที่ป่านมาร่วมเพราะรู้สึกว่าจริงๆก็แบบว่าอยากให้มันเป็น port ของตัวเองไปด้วยอะไรอย่างนี้แต่พอมาทำจริงๆมันก็แบบว่าได้เจอภัณฑารักษ์ได้แบบพูดคุยแล้วก็ ศิลปินที่ทำด้วยก็ได้พูดคุยกันได้เหมือนแลกเปลี่ยนความคิดก็เสริมแบบความคิดข้อมูลอะไรก็เหมือนเราก็ได้ข้อมูลเยอะขึ้นคือเหมือนจริงๆป่านก็แบบเป็นคนที่แบบข้อมูลน้อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าพอมาโครงการนี้ก็แบบ ได้รู้หลายๆเรื่อง ว่างานเรามัน ควรไปหยิบข้อมูลตรงนี้มาด้วยหรือว่าควรใช้อะไรที่แบบเพื่อมาเสริมกับงานอะไรเงี้ยเหมือนก็ได้ประสบการณ์เพิ่มจากการทำโครงการในแบบ ใน 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ใช่ไหมก็ขอเชิญชวนนะคะมา ชมนิทรรศการของเราคือตั้งใจมาก <laughs> แล้วก็ รู้สึกว่ามันก็ เหมือนเราก็ทำกันมายากเพราะว่าด้วยเหตุการณ์ด้วยเราเลยแบบต้องพูดคุยกันผ่านวิดีโอคอลก็เลยแบบอยากให้มาเห็นความตั้งใจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้มาแลกเปลี่ยน มาลุ้นของในงาน <laughs> อะไรอย่างนี้ ต้องพกเหรียญ <laughs> ตามชื่อผลงานก็จะเป็นกาชานะคะก็น่าจะ พอเดาๆได้ว่ามันจะเป็นแนวไหน <laughs> ต้องมาลุ้น